ประเทศไทย คนแรกนะฮะในปัจจุบันนี้ที่เราเหลืออยู่ <laughs> นะฮะ นะฮะที่เรามีอยู่นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครับคุณโจ ณัฏฐ์ธเดชนะครับและคุณณัฐพันธ์นะครับชัยปกรณ์วงศ์ครับหรือน้องก้อยของเรานั่นเองครับ แสดงความยินดีด้วยครับ นะครับ ขอ เป็นภาพแห่งความประทับใจนะครับ ในการมอบ นะครับถ่ายรูปรวมกันนะครับผมครับเป็นภาพแห่งความทรงจำนะครับ ขอเสียงปรบมือดังอีกสักครั้งนะครับผมครับ Thank you so much ครับผมครับ ขอเรียนเชิญครับคุณโจแล้วก็น้องก้อยครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะขอแนะนำตัวนะคะก้อยณัฐพัฒน์ชัยปกรณ์วงศ์นะคะเอ่อก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ บริษัทอาเจลนะคะแล้วก็เอ่อท่านผู้นำทุกท่านนะคะรวมถึงท่านผู้บริหารนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะสำหรับตัวก้อยเนี่ยจะลืมไม่ได้เลยนะคะคือการขอบคุณคุณโจเอลนะคะผู้คิดค้นนะคะแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ดีๆอย่าง อูมินะคะเพราะว่าตัวก้อยเองเนี่ยถ้าสมมุติว่าไม่มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้อาจจะไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้นะคะเพราะว่าเคย มีผ่านเหตุการณ์อะไร ที่แบบว่าป่วยหนักอะไรเงี้ยก็เคยผ่านมาแล้วนะคะแต่ว่ามาดีขึ้นเนี่ยด้วยผลิตภัณฑ์เพราะฉะนั้นนะคะตัวก้อยเองเนี่ยคิดว่าการที่เอเจลเดินทางมาได้ถึงเจ็ดปีเนี่ยเป็นข้อพิสูจน์แล้วนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยดีขนาดไหนนะคะปัจจุบันเนี่ยตัวก้อยเองก็ยังใช้ผลิตภัณฑ์อยู่แล้วก็ ถ้ามีโอกาสก็จะแนะนำผลิตภัณฑ์ให้กับทุกๆคนนะคะที่เขาพร้อมที่จะ ทดลองผลิตภัณฑ์หรือว่าอยากจะมีสุขภาพที่ดีนะคะแล้วก็ก้อยก็หวังว่าทุกๆท่านเนี่ยก็จะสามารถนำผลิตภัณฑ์อาเจลเนี่ยไปแนะนำให้กับทุกๆบ้านได้แล้วก้อยคิดว่าทั่วโลกเนี่ยทุกๆบ้านจะต้องมีผลิตภัณฑ์อาเจลอยู่ในบ้านนะคะ